ปล่อยหมาไล่เด็กอีกถ้าเขาออกมันออกไปเอง
เขาพูดอย่างนั้นตลอดค่ะแม้กระทั่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็พูดแบบนั้นแต่ว่ามันมีช็อตหนึ่งที่หนูถ่ายไว้ทันแต่ว่าเสียงเขาจะเบาๆหน่อยเหมือนเขาพูดว่าก็ปกติมันก็หลุดไปเองแต่วันนี้ที่มีการปล่อยเพราะเขามาละลาน
แต่เขตทำอะไรได้ไหม
เขาบอกว่าจริงๆมันก็มีกฎหมายควบคุมอยู่ในเรื่องของสุนัขหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องดูว่ามันทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนบางทีอาจจะแค่ปรับเพราะว่าหมาก็ยังไม่ได้กัดหรือทำร้ายอะไร
คืออย่างนี้ต้องอธิบายเดี๋ยวต้อง
ไพศาลเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะฟังพี่ก่อนเดี๋ยวนะพูดเสียงปกติอย่างที่เราเคยพูด
หน้าแดงๆด้วยนะคะ
อะไรนะ
หน้าดูแดงๆ
ทำไมหน้าแดงๆเขาถามเนี่ยน้องเขาถามทำไมหน้าแดงผมเห็นหนวดคุณกระดิกกึ๊บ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 นี้ตลอดเวลานะคุณเป็นอะไร
คือผมเนี่ยถ้าใครทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องผมจะคอแดงแต่ของน้องเคสน้องเนี่ยพิเศษหน่อยหน้าแดง
ไม่เดี๋ยวก่อนผมอยากรู้ทำไมหนวดคุณเป็นอะไรไม่หนวดคุณมันกระดิกแก๊บแก๊บแก๊บเงี้ย
มันกระดิก เสือมันได้กลิ่น
เนี่ยเห็นไหม
เสือมันได้กลิ่นตัวแม่นี่แดงจริงนะพอเถอะ
ไม่คุณพูดเสียง ไม่เดี๋ยวก่อนคุณพูดเสียงปกติได้ไหม
ปกติ ทนายเราต้องจริงจัง
ไม่แล้วแต่คุณวันนี้ดูคุณไม่จริงจังเลยอะ
อันนี้แดงทั้งตัวพอเถอะขอร้องอย่าขยี้ทนายเลยทนายเขินอย่ายิ้มแบบนั้นใจเสีย
อะไรเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรเลยอะ
คุณหันมายิ้มกับผมแบบนั้นผมเสียทรง